สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับแอดพงษ์พารวยคือเก่าครับ มื้อนี้แอดมีแนวทางมานำเสนอท่านผู้ชมคือเก่า งวดที่แล้วเลขล็อกท่านผู้ชม 3 มาล้านเปอร์เซ็นต์ 3 มันมาอยู่ข้างหน้าท่านผู้ชม ไผสายวิ่งสายรูดก็สิคือสิหมานอยู่ดอกเนาะ แต้มเดียวท่านผู้ชมจับคู่ โอ้ย งวดที่แล้ว 93 ออก 92 ออก 392 ให้ 938 3 กับแม่นของเพิ่นอยู่ท่านผู้ชม ล้านเปอร์เซ็นต์ 3 มาล้านเปอร์เซ็นต์ ไผสายวิ่งสายรูดก็หมานกันเนาะ งวดนี้เพิ่นให้แอดมาอีกแล้ว เดี๋ยวแอดสิลงให้ท่านผู้ชมเป็นแนวทาง หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แต่เนิ่นๆ วันที่ 1 กรกฎาคม 768 เลขล็อก เลขล็อก งวดนี้เพิ่นให้ ให้เด่น 9 เด้อท่านผู้ชม 9 สามตัว 597 สามตัวหางเดียว 597 แอดสิจับคู่ให้ 59 57 97 9 มา ล้านเปอร์เซ็นต์ สายวิ่งสายรูดก็จัดเด้อท่านผู้ชม 9มาล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้เพิ่นให้แอดมาแล้ว จับคู่ก็ได้ สามตัวหางเดียว 597 59 57 97ท่านผู้ชมงวดนี้ 9มาล้านเปอร์เซ็นต์ ย้ำแอดแล้วอีกอยู่ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักนำเพิ่นก็จับใหม่ก็ได้เด้อ 9รูด 9ก็ได้ 90ฮอด 99แต่ตัวเน้นเพิ่นนี่แหละ เพิ่นเน้น 97เน้นๆ 97เน้น 97ระวัง 67นี่เด้อท่านผู้ชม 9กับ 7ตัวเดียวกัน ระวัง 67นำแหน่ เทื่อมันตีลังกา เพื่อจะบ่ได้พลาด ตัดเล่นนำแหน่ 97เป็น 67แต่ว่าเน้น 9นั่นล่ะท่านผู้ชมงวดนี้ ไผอยากรูดก็ 90 91ฮอด 99พู้นล่ะ ไหนงบหลายก็รูดเอา สายวิ่งก็วิ่ง 9 9มาล้านเปอร์เซ็นต์ งวดที่แล้ว 3มาล้านเปอร์เซ็นต์ เลขเด่นเพิ่นเข้าตลอดท่านผู้ชม เพิ่นให้แอดมาสองงวด งวดที่แล้วก็ 0มาล้านเปอร์เซ็นต์ งวดนี้ 3มาล้านเปอร์เซ็นต์ แต่เพิ่นให้คู่หน่อยนะ เพิ่นเน้นให้มาหน่อยคู่ ท่านผู้ชมก็จับ ถ้างบหน่อยก็ตามเพิ่นนี่ล่ะท่านผู้ชม ตามเพิ่นงบหน่อยนี่ล่ะ ถ้าผู้ใดงบหลายก็รูดเอาก็ได้ เพื่อความชัวร์ 9 มาล้านเปอร์เซ็นต์ แอดก็คิดว่า 9 ก็น่าจะมาอีกงวดนี้ 9 อิหยังเท่านั้นล่ะท่านผู้ชม ก็เทื่อมันเข้ากับทางท่านผู้ชมได้มา หรือเลขฝันท่านผู้ชมฝัน ก็จั่งจับเอาเด้อท่านผู้ชม แอดก็เป็นเพียงแนวทาง แอดหาแนวทางมาลงให้ เพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอา ถ้าไผสายวิ่ง วิ่งได้ก็สิดีดอกท่านผู้ชม เลขบ่หลาย บ่หลายหาง ถ้าท่านผู้ชมได้มาทางอื่นก็เอา 9 เป็นตั้ง ได้หลักมาทางอื่นก็จะมาจับใส่เอา เพิ่นให้แอดมาสองสามงวด เข้าทุกงวด เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่น แล้วเลขจับคู่งวดที่แล้วมันแต้มหนึ่งท่านผู้ชม เพิ่นให้ 93 มันออก 92 เสียดายอยู่ แต่งวดนี้เพิ่นให้มาแอดมาแล้ว 9 9 มา ท่านผู้ชมก็พิจารณาเอา คลิปนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมเฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ วันที่ 1 กรกฎาคม 68 ให้ทุกคนมั่นๆ อย่าลืมเด่น 9 เด้อท่านผู้ชม วิ่ง 9 รูด 9 9 มาล้านเปอร์เซ็นต์งวด จับลอตเตอรี่ก็ให้มี 9 เด้อท่านผู้ชม ติด 9 ไว้ คลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมโชคดีมั่นๆ เฮงๆ ปังๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ